5 วิธีทำให้ห้องน้ำสะอาดเหมือนใหม่ตลอดทั้งปี โดยที่ตัวคุณเองนั้นแทบไม่รู้สึกเลยว่า คุณต้องคอยทำความสะอาดห้องน้ำอยู่เรื่อยๆตลอดทั้งปี เราจะเปลี่ยนจากงานยักษ์ งานยาก งานช้าง เป็นงานง่ายๆ โอ้โหจอส นี่ห้องน้ำฉัน หอมใหม่สะอาดตลอดเลยเหรอเนี่ย ใครเป็นคนทำกัน ถ้าอยากรู้วิธี ดูคลิปนี้ให้จบนะ 5 วิธีที่ทำให้ห้องน้ำของคุณสะอาดเหมือนใหม่ตลอดทั้งปี อยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่ามีวิธีอะไรบ้าง เราก็จะมีวิธีประหยัดเวลาในแบบฉบับของช่องนัดกับบ้านนะ ในส่วนของเราที่เป็นผู้หญิงนะ ก็จะมีความรักสวยรักงาม จะอาบน้ำแต่ละที จะสระผมแต่ละทีก็ต้องมี พิธีรีตองแบบมีเวลาในการหมักผมมาร์กหน้า ดังนั้นเราใช้ช่วงเวลาที่เรารอคอยให้เราสวยสำเร็จรูปเนี่ยนะคะ มาแบ่งเวลาในการทำงานบ้าน มีวิธีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ เราได้รวบรวมคลิปต่างๆที่เราได้ใช้เวลาในการทำกิจวัตรประจำวันนะคะ บอกก่อนนะคะว่าเราไม่ได้ทำรวดเดียวจบเลย เราก็จะทำในส่วนของวันที่เราขยันเท่านั้น วิธีที่ 1 เราจะใช้ช่วงเวลาตอนที่เราเพิ่งคลีนหน้าเสร็จ ตอนนั้นเราอาจจะทายาแต้มสิวละลายหัวสิวอะไรของเราแล้วเขาต้องให้รอประมาณ 5-10 นาที เราก็จะมาทำความสะอาดกระจกแล้วก็ตรงโซนอ่างล้างหน้าค่ะ วิธีที่ 2 วันไหนที่เราต้องขัดผิวหรือว่ามาร์กผิว เราก็จะมาขัดพื้นห้องน้ำค่ะ เปลี่ยนจากการร้องเพลงในห้องน้ำธรรมดามาขัดห้องน้ำด้วย อันนี้เราเอาคลิปมาจาก ล้างห้องน้ำ1ครั้งอยู่ได้6เดือน วิธีที่ 3 คือตอนที่เรารอหมักผมมาร์กผมเนี่ย เราก็จะมาทำความสะอาดโซนอาบน้ำ วิธีที่ 4 ถ้าวันไหนที่เราขยัน หรือว่าจะเป็นตอนก่อนนอนที่เราขยันมากๆนะ นอนไม่หลับหรือว่าคิดเรื่องอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะมาขัดส้วมจ้ะ ขัดไปเลยค่ะ มันก็เป็นการระบายความเครียดอย่างหนึ่ง พอเราขัดส้วมเสร็จแล้ว แล้วก็ ล้างมือแล้วก็นอนหลับฝันดีเลยค่ะ ส่วนวิธีที่ 5 วิธีสุดท้าย เวลาที่เราถูบ้านนะ เราก็จะมาถูห้องน้ำด้วย ถูพื้นห้องน้ำไปเลย เราก็ได้ทำคลิปแชร์วิธีถูบ้าน 1 ครั้งให้พื้นเงางามสะอาดตลอดจนถึง 1 อาทิตย์ได้เลยนะ นี่ขั้นตอนนี้ก็ดีมากๆเลย เป็นไงมั่งคะ 5 วิธีทำให้ห้องน้ำเหมือนใหม่ตลอดทั้งปี ใช้ช่วงเวลาแค่ไม่กี่นาทีที่เราต้องดูแลบำรุงผิวของตัวเองในการทำความสะอาด แทบจะไม่รู้สึกเหนื่อยเลยใช่ไหมคะในการทำความสะอาดห้องน้ำ วันนี้นัดกับบ้านก็ขอตัวลาไปก่อน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ แต่ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ ก็อย่าลืมกด Subscribe นะคะ